คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมันอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความคืบหน้านะฮะของละครเรื่องยอดรักนักรบนะครับเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผมประกบกับฐิสานะครับวันนี้ก็มีข่าวจากดาราเดลี่นะครับผมมาอัปเดตความคืบหน้าของละครเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็มีบทสัมภาษณ์จากปากพี่เวียร์ด้วยนะครับผมถึงเรื่องราวในละครนะครับจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่านะครับเขาให้หัวข้อไว้ว่านะครับผมใครรอดูยอดรักนักรบบ้างเวียร์บอกมาแบบนี้อีกหนึ่งพระเอกซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนๆกระแสและเรตติ้งเปรี้ยงทุกเรื่องสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดกำลังถ่ายละครเรื่องยอดรักนักรบซึ่งเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับนางเอกสาวฐิสาวริธิสาตามคำเรียกร้องของแฟนๆสำหรับเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นหนุ่มเวียร์ในบทบาทนักร้องลูกทุ่งเสียงสวรรค์และทหารกล้าของกองทัพเรือซึ่งแฟนๆที่รอคอยติดตามชมละครของหนุ่มเวียร์เขาบอกมาว่าสามอารมณ์วันนี้ลุยต่อยาวครับยอดรักนักรบละครเรื่องนี้มิติใหม่มากครับไม่ต้องหาเหตุผลดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเพลงเพราะบู๊มีตบตีมาฮากระจุยฟินจิกหมอนกระจายดราม่าร้องไห้กันตาบวมอ่วมอรไทยคิดดูผียังมีอะฮ่าฮ่าฮ่าใกล้ได้ดูกันแล้วนะครับรอนิดหนึ่งเด้ออ่ะเนื้อหาข่าวก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมพี่เวียเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่นะครับณปัจจุบันนะเรื่องนี้เนี่ยมีหลายอารมณ์นะครับผมมีสามอารมณ์เลยเรื่องนี้พี่เวียเนี่ยมารับบทเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงสวรรค์แล้วก็ทหารกล้าแห่งกองทัพเรือนะครับบอกว่ายอดรักนักรบเนี่ยเป็นละครที่มิติใหม่มากครับผมไม่ต้องหาเหตุผลอะไรเลยดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวมีทั้งบู๊ตบตีนะครับมีฮาแบบมีแบบ comedy ด้วยนะครับผมฟินจิกหมอนก็มีดราม่าก็มีแถมแบบยังมีผีด้วยนะฮะในเรื่องคือแบบว่าอ่ะจากตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็น comedy กับบู๊แล้วอันนี้มีแบบว่าโหหลายรสชาติมารวมกันขนาดนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมโอเควันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าประมาณนี้นะครับพี่เวียเนี่ยก็บอกตบท้ายไว้ว่าใกล้ได้ดูกันแล้วนะครับอ่าก็อาจจะได้ดูกันในต้นปีหน้านะครับก็รอลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ดูกันในเดือนไหนอย่างปีนี้นะครับผมละครต้นปีของพี่เวียเนี่ยก็มีเรื่องพัชรมนตานะที่เข้าช่วงกุมภามีนานะครับผมเราอาจจะได้ดูยอดรักนักรบเนี่ยในช่วงนั้นก็ได้นะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ